สวัสดีครับ วันนี้เรามา เที่ยวภูคร้าวกันนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในโบสถ์ จังหวัด อันนี้เป็นจังหวัดอะไรเนี่ยอันนี้เป็นกาฬสินธุ์นะครับ มาดูความงามของประติมากรรมนะครับ สวยมากเลย
ได้โชคได้ลาภ
เฮ็ดไป นี่หน่อยเฮ็ดหน่อยมีหลาย เฮ็ดหลาย
ค่อยออกเรื่อง
อันนี้วัดยังวัดภูเขา
วัดอีหยังก่อน วัดหยังก่อนท่านบอก
อ๋อตอนนี้เรามาอยู่วัดภูข้าวครับผมวัดภูข้าวครับ
ภูเขา
โอ้ประติมากรรมอย่างสวยเลย ภาษาไทยเขาเรียกว่าภูเขา
ภูเขา ภูเขา
อ่ะพายนะ จับนิ่งๆไป กราบพระก่อนเฮ็ดบุญก็แล้วเนาะ ทำบุญ
วันนี้มาทำบุญ20 บาทนะคะ
ไม่ต้องระบุก็ได้ดอกล่ะ มีสแกน QR code ด้วยนะมี QR code ด้วย
เอาน้ำมาใส่นี้น้ำมาหยอด น้ำมาหยอดตรงนี้น้ำมาหยอด
ถ่ายไว้เดี๋ยวจะไปลงใน YouTube ไว้
พี่น้องนะคะ เสื้อขาวพี่ คุณกาย
สวยงามมากเลยครับใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับเดี๋ยวดูด้านบนนะครับผมโอ้โห ประติมากรรมพระพุทธรูป สวยงามมากครับผม แล้วก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมทำบุญได้นะครับตามกำลังศรัทธานะครับ ครับหลังจากดูโบสถ์แล้วนะครับ ที่นี่เขาจะต้องเบิ่ง เขาเอิ้นว่าสถูปมั้งครับผม อาจจะเป็นสถูปใหญ่ๆครับตรงนี้จะสวยงามเลย สวนพุทธศาสนานะครับตรงนี้นะครับพี่น้องอยากมาเที่ยวกันมาเบิ่งเลยนะครับ มีแต่ไม้สวยๆงามเลย ดูความงามครับความอลังการโอ้โห ใหญ่มากเลย ครับพี่น้องเพื่ออยากชมมาชม มาเบิ่งกันครับผม เดี๋ยวเราจะไปพาชมเบิ่งข้างในครับอันนี้ก็ เบิ่งบริเวณรอบๆก่อนครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ ใหญ่โตมโหฬารมาก อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นหินทรายแกะสลักครับผมหินทรายแกะสลัก อันนี้ปูพญานาคครับผมยุคสถูปครับผม อันนี้ใหญ่ครับผมอยู่ภูเขาครับผมเอิ้นว่าภูเขาครับ ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาเยี่ยมชมเลยครับผมอยู่ภาคอีสานอยู่ อำเภอใดเนาะในตรงนี้เนาะ ครับอันนี้ มันปิดไว้กันนกพิราบเข้าไปข้างใน นี่ครับคนก็มาขับเที่ยวหลายแล้วครับ
แม่ครับลงด้วย
ครับ พาไปชมข้างในครับผม เราจะไปชมกันข้างใน ข้างในจะเป็นสตูแบบนี้นะครับ โอ้เขามาเนี่ยเย็นดีเนาะ
แล้วเขาร้อยเอ็ดนะเจดีย์ชัยมงคลน่าเที่ยว
อันนี้ยังนี่อันนี้ ไงดี เป็นพระพุทธรูปแกะสลักหินทราย เป็นความงามกันนะครับผู้ใดอยากมาเที่ยวกันมาได้ครับผม ดูความสวยงามนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นประตู เข้าอีกทางหนึ่งครับผม ดูไม้แกะสลัก ดูครับผม เบิ่งพี่น้องใหญ่แห้งดีครับ เป็นประติมากรรมที่เป็นสั่ง อัดนานจะอัดกันมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นครับผม สวยงามมาก เรียนเชิญนะครับมาร่วมทำบุญกันครับผมมาเบิ่ง เมืองความงาม ครับร่างกายดีครับผม แล้วจะทานไหมนะครับ ตอนนี้ทริปของเราก็มาแล้วนะครับ โอ้โห นั่งเรียงรายกันเลย นี่กำลังถ่ายรูปกันนะครับ มือกล้องเลยปุ้ยอภิสรา มีการบ่ายป้อม ดูความงามนะครับ อย่างสวยงามหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูเข้าอีกทางหนึ่ง โอเคครับทริปนี้ก็เรามันอยู่ที่วัดภูค้าวกันนะครับผม ก็ใครอยากมาเที่ยวมา สัมผัส ในเชิงพุทธศาสนาก็เชิญได้นะครับ ก็วันนี้เรามาดูที่วิหารกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิหารสมเด็จครับผม ก็ดูความน่าทึ่งนะครับผมด้านบน ก็จะเป็น ภาพ พระสมเด็จทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ก็โอ้โหครับ ใครบอกว่าสมเด็จมีน้อยนะครับเดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ อันนี้ซูม3นะครับ โอ้ซูมยากมากสูง นี่ครับ
ได้แค่นี้นะคะ
โอ้โหครับให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอันนี้อยู่ที่ภูเขานะครับไม่ได้ชี้นำทางนะครับ ทางวัดไม่ได้เปิดให้เช่านะครับผมจะเป็นของเก่าที่ทำเป็นวิหารสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับผม เท่าที่ดูแล้วก็ เกี่ยวกับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับตามประวัติก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับเซียนพระเรา <coughs> เล่นกันกี่พิมพ์ไม่รู้ครับแต่ที่นี่โอ้โหพิมพ์เยอะมากครับเดี๋ยวจะพาถ่ายดูรอบๆนะครับ ก็จะมีประวัติหลวงปู่นะครับผมนี่ ประวัติหลวงปู่พุทธจารย์โตนะครับผม ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมที่ภูขาวกาฬสินธุ์มีนะครับผมอันนี้เราต้องไปสืบประวัติก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรอยเท้าก็น่าจะเป็นของ หลวงปู่เทพโลกอุดรหรือเปล่าครับอ๋อหลวงปู่มั่นภูริโตนะครับผมนี่หลวงปู่มั่นภูริโตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ต่างๆนะครับที่มีนะครับ จะเริ่มดูตั้งแต่พิมพ์แรกๆไปเลยนะครับว่ามีอะไรโอ้โหครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ โอ้โหเข้ามาข้างในนี่ขนลุกไปเลยนะครับผมเข้ามาด้านในขนลุกไปเลย แต่ว่าสมเด็จเป็นวังหน้านะครับ มาดูนะครับว่าวังหน้าวังหลังก็ไม่รู้แหละครับผม ก็เซียนพระใหญ่ๆในประเทศไทยเราก็ ไม่รู้ตีตกไปหมดแล้วครับผม ตีตกไปหมดแล้วเกศพระครับผมดูโอ้โหครับ เยอะมากครับผมนี่ ด้านบนเป็นสมเด็จทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่รู้พิมพ์อะไรบ้างนะครับ พิมพ์ทุกพิมพ์ มีหมดนะครับผม ซูมดูยากมากเลย นี่ครับที่บอกว่า อ๋อไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับเยอะมากเลยครับผมเดี๋ยวเราจะดูไปเป็น ทอดๆนะครับนี่อันนี้ก็เป็นวิหารสมเด็จเลยนะครับผม นี่ก็เป็นของท่านทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับผมแต่จะอยู่ในตู้กระจกนะครับผม ไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่าสร้างขึ้นมาเก่าครับแต่ก็มี เห็นเป็นแบบตาลปัตรก็มี โอ้โหครับไม่น่าเชื่อว่า จะมีเยอะขนาดนี้ครับดูครับนี่เป็นขรัวโตครับผม แล้วก็เป็นสมเด็จแก้วเรือก็มีนะครับ นี่ครับด้านหลังก็สังเกตดีๆนะครับก็จะมีพิมพ์สมเด็จเป็นพระแท้เลยนะครับที่อยู่ด้านในครับผมเขาก็จะใส่กรอบอัดไว้หมดแล้วนะครับเป็นกรอบ กรอบทำเป็นแผ่นแล้วก็ติด ยาวเลยครับมีทุกพิมพ์ทุกอย่างเลย โอ้โหใครอยากมาชมความอลังการก็มาได้นะครับที่ภูเขานะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับพิมพ์แปลกๆใหม่ๆก็มีนะครับ นี่มาแบบเป็นแผ่นเลยครับนี่โอ้โหพักกุ โอ้ตั้งแต่สมัยกี่ปีแล้วครับไม่เคยเห็นเลยครับผมแต่รู้มองดูว่าเป็นของเก่าแน่นอนครับ นู่นครับที่ยังไม่แกะพิมพ์นะครับ ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเยอะแยะเลยครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหีบสมบัตินะครับผมหีบสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ก็จะทำแบบนี้ไว้เลยนะครับผม โอ้ พิมพ์สมเด็จเยอะเลยครับ อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพลงในช่องนะครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นก้อนเลยครับผม เยอะมาก โอ้โหมีแหวนด้วย เป็นทรงรมสมเด็จครับอัด ออกจากกรุก็เต็มเลยครับผม ประวัติมายังไงเราไม่รู้นะครับแต่ที่นี่มีเยอะมากเลยนะครับ ที่เป็นนอกพิมพ์ครับที่เซียนพระเขาไม่เล่นกันนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นนอกพิมพ์ครับพิมพ์นางพญาก็มีครับผม มีหัวโตมี แบบเป็นประคำ เป็นสองกระจายก็มีนะครับโอ้โหเยอะมากเลย สะสมไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะครับตรงนี้ โอ้สวยงามมาก ก็ฝาผนังนะครับจะเข้าดูไม่ได้นะครับเพราะว่าจะใส่กรอบกระจกไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ทางด้านบนก็จะเป็นสมเด็จทั้งหมดเลยนะครับโอ้โห สุดยอดครับผมโอเคคลิปนี้เราไว้แค่นี้ก่อนนะครับ